งานเข้าค่ะทุกคน แกะกุ้ง
ไม่ไม่ไม่
เยอะเลย แกะกุ้งค่ะ เกือบ2 กิโลนะคะทุกคน เราจะทำอะไรกิน
เฮ้ยขี้โม้เนี่ย
ตามไปดูกันนะคะ เราก็จะแกะประมาณนี้ก็พอ
รู้อยู่เกลือ
เราไปจุ่มเป็นชาบู หรือว่าจะเอาไปผัด ไปต้มยำกุ้ง
ระหว่างเกลือ
ตัวใหญ่มาก ง่ายๆนะคะทุกคน แต่ว่า กุ้งหรือปลาหมึกเนี่ยมันจะทำให้แบบ
ตัวยัง
มันคาวอ่ะทุกคน เวลาเราทำเสร็จแล้วมันคาว เราก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็เอาเส้นอันนี้ออกด้วย แล้วก็ค่อยล้างน้ำ ถ้าล้างน้ำเสร็จ เพราะว่าเราจะกินพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราก็ จะปาร์ตี้ที่ร้าน ปิดร้าน 5 วัน Happy Andy พักผ่อน หรือว่าจะเที่ยว จะกินจะเที่ยว
ไม่ไว้นี่แหละ กูตอนนี้เพิ่งตาย
คือ พรุ่งนี้ก็อาจจะเต็มของน้อยๆอย่างนี้นะคะ เอ้ยกระเด็นใส่หน้า มันเป็นข้าวแล้วเนี่ย แล้ววันนี้จะเสร็จไหมคะ แล้วจะเสร็จกี่โมงคะ ความจริงเราก็ไปทำที่ทำงานก็ได้แหละ แต่ว่าเราก็ว่างๆไง ว่างๆก็ทำ
ไปเปิด อืม
เป็นคนที่ชอบทำกับข้าวนะคะทุกคน
เดี๋ยวกูกลับไปโลกสองก่อน
ทำกับข้าวได้อร่อยด้วยนะ
ไป ทำ quest ที่
<laughs> คือเรื่องจริง
ระหว่าง Tampering กับถ้ำอันนี้อันไหนดีกว่ากัน
กุ้งในแมคโครนี่
Tampering กับถ้ำอันนี้อันไหนดีกว่ากัน
สด ใหม่ ช่วงนี้ก็ลดราคาด้วยนะ
ระหว่าง Tampering กับถ้ำอันนี้อันไหนดีกว่ากัน
200 กุ้งขาวตัวใหญ่ 200 ประมาณ 255 ลดเหลือประมาณ 200 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าประมาณนี้คือ ดีเลยค่ะ ราคานี้ดีมาก กุ้งขาวตัวเล็กก็ประมาณ100 กว่าบาท
Tampering เปิดประตูหน่อย
แต่ตัวเล็กมันก็อร่อยนะ
เปิดประตูหน่อย
แต่เราก็ค่อนข้างขี้เกียจแก่ เอ้ย เราไม่ได้กินข้าวผัดกุ้งนานแล้วนะ
แน่
ว่างๆเราจะทำข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้งค่ะ กุ้งนี่เราก็ทำโอเคได้อยู่แต่ว่าอย่าให้ทำปลาหมึกนะคะทุกคน คือปลาหมึกนี่มันคาวแล้วก็เราก็ไม่ได้ชอบกินด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันคาวมากติดเสื้อผ้า ขนาดกุ้งนี่นะคะทุกคนถ้าเราแกะเสร็จแล้ว
เออแมวหาแมว
ล้างน้ำยา
ไป
ตั้งหลายรอบก็ยัง กลิ่นคาว
เจอแต่สลาม
กลิ่นคาวยังมีอยู่
สลามก็แรงนะเนี่ย
ปลาด้วยนะคะทุกคนปลานี่ถ้าเราไปสั่งก็ต้องสั่งให้เขาทำให้เรียบร้อยมาเลย
เจอแมว
เราไม่อยากทำเองอ่ะไม่เอาอ่ะ
ไม่คือกูยังไม่ได้รับ
ทำไปสิคุยไปเดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ง่ายอยู่ ใส่สุกี้ สุกี้หมาล่าดีไหม
เป็นทางเข้า อ๋อไอที่มันโทโมะเดอะไอเอฟไอที่มีแมวเกาะไหล่เนี่ยนะ
ช่วงนี้เราก็อาจจะลงบ่อยนิดนึงนะคะทุกคน อย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะ
อ่ะแล้วกูต้องทำอะไรต่อ
แล้วก็ให้กำลังใจทุกๆบ้าน โอ้ย เป็นแบบนี้
นะ แปลว่าไอ้ที่กูเปิดกุญแจไปนี่คือถ้ำกอบลินนะดิ
ผัดกะเพรากุ้ง
ทำไม มาดูกระจอกจังวะ
ข้าวผัดกุ้ง ชอบ แล้วเราก็
อ๋อไม่ใช่ว่ามันจะ
กุ้ง
drop แร่ไอ้ที่มันเป็นไอ้แร่หิมะนั่นเหรอ
น้ำจิ้ม ซีฟู้ด กินกับ ผักเยอะๆ
ไม่ใช่ที่มันเป็นของ
กุ้งย่างที่ย่างกุ้ง
drop อันที่ หิมะเออไอ้แร่หิมะ
กุ้งย่างก็อร่อยกุ้งอบ
ทำไมมัน
แต่อบมันได้กินไวนะคะทุกคน เราอบแป๊บเดียวอ่ะทุกคน แป๊บเดียวก็ได้กินแล้วง่ายมาก คือแบบไม่ต้องใช้เวลาอะไรเลย 5 นาทีอ่ะ 5 นาทีได้กินเลย
เนี่ยเดี๋ยวไปโลกสาม
แล้วก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะ แต่ถ้าเราทำเสร็จเรียบร้อย เสื้อผ้าเราจะเหม็นไหมเนี่ย เหม็นก็ซักเอานะคะทุกคน วันนี้เราก็ไปวิ่งมาเรียบร้อย โอ้ยทำไมมันขาดเนี่ย ตัวนี้ไม่สดหรอก มัน เละตุ้มเต้ ให้มันเละไป
อ๋อโลกหนึ่งเหรอ
มีเวลาสัก2-3 นาที แค่นี้แหละร้องเพลง <laughs> ห่างหาย
โลกสามแล้ว
โอ้ยได้เยอะแล้ว นี่ไง พรุ่งนี้แล้วก็แค่ล้างล้าง พร้อมกินเลยค่ะ ไม่ต้องมานั่งแก่ กินแบบจัดปาร์ตี้นิดนึงหลังเลิกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หลังเลิกงานก็จัดปาร์ตี้ หมูจุ่ม
อืม
กุ้งจุ่ม ปีใหม่นี้ใครไปเที่ยวไหนกันบ้างคะทุกคน อุ้ยหัวขาด หัวขาด มันแข็ง มันเป็นน้ำแข็ง
โอ้ย ระดับ epic เอง อันนี้ก็ได้ item เยอะจังเลย